อ่ะทีนี้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการเมื่อกี้คือขั้นพื้นฐานเนาะหรือว่าที่เราเรียกมันว่า basic skill นะครับ <coughs> ทีนี้ขั้นบูรณาการเราเรียกมันว่าขั้น advanced skill นะครับขั้น advanced skill เนี่ยมีอะไรบ้างการตั้งสมมติฐาน การทำนายกับการตั้งสมมติฐานจะต่างกันมากครับนักเรียน การทำนายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับใช้แค่ความรู้และประสบการณ์เดิมของตัวเองในการทำนายเฉย แต่ทีนี้การตั้งสมมติฐานนะจะใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปร่วมทำนายด้วยนะครับ อย่างเช่น บนท้องฟ้าเกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับเกิดการระเบิดเกิดขึ้นเมื่อ ที่ผ่านมานี้ใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันมีแสงสว่างวาบนะครับแสงสว่างแสงสว่างวาบที่ท้องฟ้าแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดด้วยนะครับทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามที่จะหาคำตอบนะครับโดยเขาตั้งสมมติฐานมาว่านะครับ เกิดจากดาวเทียมนอกโลกนะครับโคจรเข้ามาภายในโลกนะครับแล้วก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการที่เขาทำนายในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเขาใช้องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ร่วมด้วยนะครับบวกกันกับความรู้และประสบการณ์เดิมของเขานะครับอันนี้เขาเรียกว่าการทำนายอันนี้เขาเรียกว่าการตั้งสมมติฐานนะครับ อันที่สองครับการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นคำว่าประสิทธิภาพหมายความว่ายังไงนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กนิดนึงแต่ว่าครูมั่นใจว่าเดี๋ยวเราพยายามที่จะทำไปเรื่อยแล้วเราจะฝึกได้นะครับ ประสิทธิภาพคืออะไรนะครับบางคนไม่เข้าใจคำว่าประสิทธิภาพความดีคืออะไรบางคนไม่เข้าใจคำว่าความดีเพราะว่าแต่ละคนมีความดีที่แตกต่างกันนะถูกต้องไหมตามหลักปรัชญาที่แต่ละคนยึดถือไว้นะครับ การกำหนดและควบคุมตัวแปรนะครับตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมอันนี้เด็กๆเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ระดับประถมนะครับตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรตามคืออะไรและตัวแปรควบคุมคืออะไรนะครับ การทดลองนะครับอันนี้เราจะได้ทำบ่อยนะครับในระดับนี้กระบวนการทักษะของการทดลองมันไม่ได้มีเพียงแค่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาใส่กันแล้วทำให้เกิดสิ่งอื่นสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับแต่ว่ากระบวนการในการทดลองมันเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งการตั้งสมมติฐานแหละ นะครับ การกำหนดตัวแปรล่ะนะครับการอะไรอีกนะครับ วิธีการในการทดลองการใช้อุปกรณ์การทดลองนะครับการสรุปผล นะครับ แล้วตอนสุดท้ายครับการตีความและการลงข้อสรุปได้มาจากอะไรได้มาจากการทดลองนั่นแหละนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่กิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมแรกที่ครูบอกว่าให้เด็กๆเตรียมน้ำร้อนกับน้ำอุ่นมาด้วยเนาะแต่ทีนี้ครูมั่นใจเหลือเกินว่าเด็กๆน่าจะไม่ได้เตรียมมานะครับ ทีนี้แต่ครูมีวิดีโอให้ แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องทำนายก่อนครับทุกคนจะต้องช่วยกันทำนายนะ เปิดไมค์ได้นะครับเด็กๆเปิดไมค์ได้นะครับ ลองทำนายดูซิว่านะครับอ่านฝั่งนี้นะเด็กๆเห็นเมาส์ครูไหม
ครับ
เห็นค่ะ
ฝั่งนี้เนี่ยสีแดงมันอยู่ข้างบน สีน้ำเงินมันอยู่ข้างล่างนะครับสีแดงเนี่ยแทนน้ำร้อนสีน้ำเงินเนี่ยแทนน้ำเย็น แดงแทนร้อนเงินแทนเย็นนะครับสีตามโทนเนาะ ส่วนฝั่งนี้ครับสีน้ำเงินหรือว่าน้ำเย็นเนี่ยอยู่ข้างบน น้ำร้อนอยู่ข้างล่าง จะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับเอาฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ก่อนสีแดงอยู่ข้างบนจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าสมมติว่าครูดึงกระดาษเนี่ยที่คั่นระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินออกนักเรียนคิดว่าจะเกิดน้ำผสมเกิดขึ้นไหมครับ
เกิดครับ
เกิด
เกิดไหม
เกิดครับ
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 เกิดนะครับแล้วสีแดงสีน้ำเงินกับสีแดงจะเกิดน้ำผสมเกิดขึ้นไหม
เกิด ไม่
ไม่ครับ
เกิดครับ
ไม่นะครับอ่ะ
ไม่ครับ
อ่ะ
มีคนที่บอกว่าไม่และมีคนที่บอกว่าใช่ถูกต้องไหมการที่นักเรียนบอกว่าไม่หรือใช่เนี่ยนักเรียนกำลังได้ทักษะกระบวนการตรงไหนครับ
ทักษะสงสัย
ฮะ
ทักษะสงสัย
ใส่
ทักษะอะไรนะครับ
สงสัยครับ
สงสงสัยใช่ไหมครับอ่าสงสัยก็คือเป็นการทำนายถูกต้องไหมลูกเป็นการตั้งข้อคำถามถูกต้องไหมอ่าทักษะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแล้วอันที่อีกอันนึงที่ครูบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีสีแดงสีแดงอยู่ข้างบนสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างอันนี้นักเรียนกำลังได้ทักษะขั้นไหนครับ
สังเกต
สังเกตถูกต้องนะครับสังเกตคือใช้ประสาทสัมผัสในการพิจารณานะครับเยี่ยมมากนะครับทีนี้เราจะลองดึงออกนะครับเราจะลองดึงแผ่นกระดาษนี้ออกดูเนาะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับ
เดี๋ยวรอแอปเลย
แต่ โดยนะครับ อันนี้คือว่าจะทำจะพาทำที่ห้องนะครับเลยบอกว่าให้ระวังน้ำร้อนลวกนิดนึงนะครับ อ่ะจากการทดลองเนี่ยนักเรียนเรียนรู้ทักษะทางวิทยาศาสตร์ใดบ้างนะครับ ดูนะจากการทดลองตรงนี้นักเรียนเรียนรู้ทักษะทางวิทยาศาสตร์ใดบ้างเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูการทดลองกันครับ สำรวจน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ย น้ำร้อนอยู่ข้างบนน้ำร้อนคือสีแดงเนาะส่วนน้ำเย็นคือสีน้ำเงินนะครับน้ำเย็นอยู่ข้างล่าง You will need นะครับก็คือคุณต้องการอะไรอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองในครั้งนี้นะครับ อ่าก็คือ มีน้ำร้อนนะครับ น้ำเย็น แล้วก็กระดาษนะครับก๊าซก๊าซแข็งนะครับหรือว่าแผ่นใสก็ได้นะครับที่เราเอามาทำปกเนาะแล้วก็สีผสมอาหารนะครับสีผสมอาหารสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับหรือว่าใช้สีอื่นๆก็ได้แต่ครูอยากจะให้พวกเราแยกโทนสีพวกเรารู้จักโทนสีใช่ไหมโทนสีร้อนกับโทนสีเย็นนะครับแยกโทนสีนิดนึงนะครับใช้สีไหนก็ได้ โอเค อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้
อ้าว
มีก๊าซอยู่สอง
เออ
Two clear cups นะครับ ก็คือน้ำไอ้แก้วสะอาดสะอาด food color coloring นะครับ ก็คือสีผสมอาหาร hot water cold water แล้วก็ก๊าซนะครับ โอเค เติมน้ำร้อนน้ำเย็นลงไปก่อน hot อยู่ทางด้านฝั่งขวามือเนาะ ส่วน cold อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือ เติมสีผสมอาหารลงไป Will one water float นะครับ Will one water float on top of the others นักเรียนคิดว่าเมื่อทำการทดลองไปแล้วอ่ะมันจะมีสีใดสีหนึ่งอ่ะลอยนะครับลอยอยู่บนสีอีกสีหนึ่งหรือไม่ มีไหมครับ
ไม่
ไม่โอเค
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
<laughs>
โอเค ขั้นตอนแรกสีแรกนะครับ การทดลองแรกเนาะ สีแรกนะครับ ให้เด็กๆดูฝั่งทางด้านขวามือเนาะ โอเค โอเค อันแรกนะครับ น้ำร้อนอยู่บน น้ำเย็นอยู่ล่าง อันที่สอง น้ำร้อนอยู่ล่าง น้ำเย็นอยู่บนนะครับ สังเกตที่สีเอานะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าให้พวกเราลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะ
แต่แล้วมันก็ นะ เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
น้ำน้ำน้ำร้อนไม่ลงแต่น้ำเย็น
ไม่ผสมกันอะ น้ำมันไม่ผสมกันครับ
อันเนี้ย ถ้าน้ำร้อนอยู่ข้างบนจะผสมไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ ไม่เนาะนะครับ
เย่
อ่า นะครับ จากการทดลองเมื่อกี้เนี่ยนักเรียนได้อะไรครับ เกิดทักษะกระบวนการใดบ้างทางวิทยาศาสตร์ครับ จากการทดลองเมื่อกี้
ทดลอง
การสังเกตครับ
การทดลอง โอเค ทักษะการทดลอง อะไรอีกครับ
ครับ
ทำไม
สังเกตครับ
การสังเกตอะถูกต้องเลย มีอะไรอีกครับ
มี
อืม
นะเด็กๆอาจจะจำไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้จดนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูเนาะ นะครับ โอเค มีทักษะอะไรบ้างนะครับ หนึ่งทักษะการสังเกตเนาะถูกไหม การจำแนก
ครับ
มีทักษะการจำแนกไหมเมื่อกี้
มี
ได้ใช้การจำแนกไหม
จำเลข
บอก
แล้วก็ได้ใช้การวัดไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ มีได้ใช้การคำนวณไหม
ได้
คำนวณไหมเมื่อกี้ ไม่มีใช่ไหมครับ การทำนายมีไหมครับ การทำนายมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยมีมี
มี มี มีอะไรอีก อ่า การลงข้อสรุปมีไหม
มี
มีครับ
มีจากอะไรครับ
น้ำร้อนไม่ลงไปน้ำเย็น
จาก
เออเออนะครับ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่การลงข้อสรุปเนาะ แต่มันคือการเขาเรียกว่ามันคือการหาผล
วิเคราะห์
การรวบรวมข้อมูล เรายังอยู่ที่กระบวนการของการรวบรวมข้อมูลอยู่ใช่ไหมการรวบรวมข้อมูลหรือว่าการทำการทดลอง ทีนี้มาดูกันว่ามันมี advance ไหม มีการตั้งสมมติฐานไหมเมื่อกี้
มีครับ
มี มีการกำหนดนิยามไหม สีแดง
มี
สี สีแดงแทนอะไร สีน้ำเงินแทนอะไร มีไหมครับ
มีครับ
ครับ
มีนะครับ อ่า มีการกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมมีไหมเมื่อกี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ การทดลองมีไหม
มีครับ
มีครับ
มีนะครับ อ่ะ โอเค